กิจกรรมตามล่า Vishap กิจกรรมที่ต้องส่งตัวละครออกไปสำรวจเพื่อได้ gem เป็นของตอบแทน สวัสดีครับ ผมมาติโม ผมสมควรที่จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ของ Genshin Impact นั่นก็คือกิจกรรมตาม ล่า Vishap
We're way behind schedule. Born of ice and frost.
โดยกิจกรรมนี้จะมีช่วงเวลาให้เล่นตั้งแต่วันที่ 5 มีนาถึงวันที่ 11 มีนา โดยกิจกรรมนี้จะมีส่วนในการเล่นอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน โดยส่วนแรกจะเป็นการสำรวจแบบส่งตัวละครออกไปเป็นทีม ทีมที่เราสามารถส่งสำรวจนั้นจะสามารถส่งได้แค่วันละ 4 ทีม และพื้นที่ก็จะ reset ในแต่ละวัน หรือก็คือ reset ของรางวัลรายวันนั่นเอง ในการส่งสำรวจนั้นต้องใช้ตัวละครของเราอย่างน้อย 2 ตัว แต่ละพื้นที่นั้นจะมีระดับความยากที่ต่างกัน ระดับความยากนั้นจะส่งผลกับระยะเวลาในการออกสำรวจ และ gem ที่จะได้กับรางวัลของโบนัส ถ้าต้องการโอกาสได้รับของโบนัสเพิ่ม ก็จะสามารถทำได้ดังนี้ หาตัวละครที่มีเลเวลสูงออกไปสำรวจจำนวนตัวละคร และ vision ที่ตัวละครนั้นใช้ ก็จะสามารถเพิ่มโอกาสได้รับโบนัส และถ้าเกิดว่าค่าโอกาสได้รับโบนัสก็ยังต่ำอยู่ ในกิจกรรมนี้การส่งตัวละครเป็นทีมก็ยังสามารถเลือกตัวละครสมาชิกทีมของเพื่อนเราได้ 1 คน จะเป็นตัวละครจากหน้าตู้โชว์ของเพื่อนเราทำให้สมาชิกทีมที่เราสามารถส่งไปได้ทั้งหมดนั้น จะมีสูงสุดถึง 5 ตัว แต่พอเล่นจริงๆแล้ว ตัวละครของเรา 2 คนกับตัวละครเพื่อนเราอีก 1 คน โอกาสได้รับโบนัสก็เกือบเต็มร้อยแล้ว ในอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการออกตามล่า ตรงนี้ผู้เล่นจะได้ลงมือเล่นเองสักที โดยการออกล่าในแต่ละครั้งก็จะค่อยๆเปิดเป็นรายวัน ให้ผู้เล่นได้เข้าถึง ตัวเกมจะแนะนำธาตุที่ได้เปรียบกับการล่าให้กับเรา และตำแหน่งที่ตั้งของมอน พอมาถึงตำแหน่งที่ตั้งของการล่าแล้ว มอนจะยังไม่ปรากฏออก เราต้องทำการสำรวจพื้นที่นั้น อย่างในวันแรกของผม พอมาถึงพื้นที่แล้วก็พบกับหินรูปร่างประหลาด เมื่อทำลายหินเหล่านั้นเสร็จ มอนที่เราต้องตามล่าก็จะปรากฏตัวขึ้นมา หลังจากกำจัดมอนเหล่านั้นเสร็จก็ได้รับของรางวัลเลย
We're way behind schedule.
ทันที
Born of ice and frost.
ก็นั่นแหละครับคงเป็นทั้งหมดสำหรับกิจกรรมนี้สำหรับในคลิปถัดไปจะเป็นการสรุปเนื้อหาของ Genshin ในเวอร์ชัน 1.4 ถ้าชอบยังไงก็กดติดตามกดถูกใจกันได้ เอาแหละมาติโมกับ WagonZ Studio ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ